เรียบร้อยครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ปิ้งหรือเปล่าโอ้ปิ้งเลยนะครับผม จะได้เลยทีเดียวปิ้งเลยปิ้งเลยเดี๋ยวมาดู โอเคนะเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยปัดรอบเดียวพอสวยงาม ครับ ใช่ครับ ดีกว่าเป็นขยะ มาดูนี่นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามนะครับนี่นะ สวยงามใส สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะ ที่ pcx150 เนี่ยมีอาการ น้ำดันนะครับน้ำดันแบบ ที่สมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องไว้เนี่ยมันจะดันออกแบบตุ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 บเลยนะ ชุดสมมติว่า ชุดเครื่องเนี่ยเราประกอบปกตินะ ยังไงดี พอประกอบไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะดัน ตุบตับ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 มานะก่อนหน้านี้มันก็มีการดันออกมาเหมือนกันลูกค้าบอกว่าน้ำมันดันออก หม้อพักจุดนี้นะ น้ำออกหม้อพัก นะแล้วก็ผมมาเช็คฝาพวก ฝาหม้อน้ำเนี่ยมันก็จะดันออก ฝานะครับ ผมไล่ทุกวิธีทางแล้วนะจนตอนแรกเนี่ยบอกว่า คิดว่า ฝาสูบโก่งไหมนะครับเพราะว่ามันจะดันแบบยังไงอ่ะมันจะดันแบบ สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะดันถีบน้ำออกมาอย่างเดียวนะครับถีบน้ำออกอย่างเดียวแล้วก็ ไอ้ตัวนี้จะเย็นนะ ตัวนี้จะเย็นไม่ร้อนเลยนะ เหมือนวาล์วมันไม่เปิดอะนะเหมือนวาล์วน้ำมันไม่เปิดนะเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกชุดนึงเนี่ย เหมือนว่าวาล์วน้ำ เหมือนว่าวาล์วน้ำชุดเนี้ยมันไม่ เนี่ยชุดเนี้ยมันไม่เปิดแบบนี้นะครับ คือท่อนเนี้ยจะ เย็น แล้วก็ท่อนนี้ที่มันร้อนอยู่เนี่ยมันก็จะถีบน้ำออก ถีบออกอย่างเดียวเลยเปิดฝาไว้สตาร์ทเครื่องไว้นะ ถีบอย่างเดียวถ้าสมมติว่า เราปิดฝาปุ๊บ เครื่องมันจะร้อนทันทีนะครับพอเราปิดฝาไว้ปุ๊บเครื่องมันจะร้อนแล้วก็ไฟแดงจะขึ้นตรงหน้าจอนู่นเลยนะครับ นี่นะ ใครเจออาการแบบนี้ก็ลองทำตามคลิปนี้นะ นี่เดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็หาไม่เจอนะก็เอาเสื้อผมก็ถอดฝาเนี่ยไปปาด นะผมก็หาปัญหาผมคิดว่าเอ้ย ฝาสูบมีปัญหาไหมผมก็เลยเอาฝาสูบเนี่ยไปปาดนะปาดผิวมา ปรับหน้าผิวก็ เอามาใส่นะเนี่ยยังไม่หายอีกนะครับ ยังไม่หายยังมีอาการเดิม ฝาสูบ ไม่น่าใช่แล้ว หรือว่ามันมีก็คิดไปอีกนะว่ามันมีจุดรั่วด้านในตรงนี้ หรือตรงไหนหรือไม่ทำให้มัน ไม่มีแรงดันนะครับผมนี่นะ มันก็เลยเป็นการ งง หลงทางแบบนี้นะครับใหม่ก็ใส่แล้วก็มันไม่หายนะเป็นเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็ ไปพิจารณาแล้ว ทำไมน้ำมันไม่วนทำไมน้ำวาล์วมันถึงไม่เปิดนะครับผมก็มาดูที่ หม้อน้ำของเขานี่นะหม้อน้ำของลูกค้า นี่นะ <coughs> หม้อน้ำลูกค้ามันก็จะ มีเขี้ยวหักอยู่มันจะมีรอยหักของไอ้นี่อยู่นะแล้วก็คิดไปอีกนะว่าเป็นที่หม้อน้ำหรือเปล่าหรือยังไงแบบนี้นะครับหม้อน้ำก็เราก็ เช็คดูหมดนะมันก็มีน้ำไหลผ่านแล้วก็ไม่ได้มีรูรั่วอะไรนะ อันนี้นะก็ใช้ได้ตามปกติ นะครับผมอันนี้ก็ยังดันอยู่นะ คือเราใส่เข้าไปนี่ก็ยังดันอยู่แหละนะสรุปก็คือ ไม่ได้เลยนะนี่ทำมาแล้วก็ถอดออกถอดเข้านะก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนนี่ใหม่เลยเนี่ยนี่ เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่นะเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่คิดว่าจะหายนะ นี่ ก็ยังไม่หายนะยังไม่หายดันยังดันตุบตับตุบตับเหมือนเดิม เนี่ยเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน นี่ของเก่าถอดออกจริงไม่เสียนะไม่เสียเลยนะ ก็ถอดออกนะเนี่ย นี่วาล์วน้ำต่อมาก็เป็น เปลี่ยนปั๊มน้ำไม่หายนะทีนี้ก็ทำไงอ่ะ ก็ รู้สึกว่า วาล์วน้ำ เหลือแต่วาล์วน้ำเดียวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมนี่เราก็เปลี่ยนเอาวาล์วน้ำเลยเอาวาล์วน้ำมาเปลี่ยนใหม่ สตาร์ทขึ้นมาก็สักพักหนึ่งประมาณสัก15 นาทีเนี่ยเห็นผลเลยนะก็ ดันเหมือนเดิมตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนเดิมนะครับผม หมดหนทางนี้ก็แกะออกมา ก็เลยเอาทีนี้ก็เลยเอาชุดเนี่ย ชุดน้ำของผมรถผมเองนะที่ใช้อยู่นะ ก็ถอดออกมาใส่คันนี้นะก็ถอดออกมาใส่ทั้งชุดเลย สรุปว่ามัน ก็ดันเหมือนเดิมนะครับดันเหมือนเดิมสรุปไอ้ที่เปลี่ยนมาจาก ก่อนหน้านี้มันจะมีชุดปั๊มน้ำ ชุดอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนมา ไม่ได้เกี่ยวเลยนะ ไม่ได้ช่วยให้มันหายดันได้เลยนะน้ำมันยังดันอยู่ดันเยอะมากนะครับแล้วก็น้ำมันแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ได้ซึมเข้าเครื่องแต่อย่างใดนะครับ คือปัญหาของมันคือทีนี้ผมก็รื้อออกมาตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะกระเดื่องแคม ตรงแคมตรงล็อกแคมตัวเนี้ยมัน นี่นะตัวล็อกแคมตัวเนี้ยตรงเมนมีเขี้ยวอยู่เนี่ย ตัวแคมเราสึกหรือเปล่าแบบนี้นะครับแต่พอเอามา เอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปนะเอาตัวเนี้ย เสียบเข้าไปในเครื่องแล้วก็หมุนใบพัดดูสตาร์ทมันก็หมุนปกติแสดงว่ามันดีอยู่นะครับมันดีอยู่นะ นี่ก็เลยคิดไปอีกนะก็เลยแกะดู ผมว่าแกะรื้อเครื่องมาทำใหม่หมดเลยนะ แกะมาทำใหม่หมดเลยแกะออกมาแกะออกมาแกะเสื้อสูบมาด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็นี่เลย มันหมดแล้วเพราะว่าเสื้อสูบฝาสูบเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับนี่ฝาสูบเปลี่ยนใหม่แล้วนะ นี่ฝาสูบผมเปลี่ยนใหม่เลยนะ เปลี่ยนใหม่ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ตัดปัญหาแล้ว ฝาสูบไม่เปลี่ยนแล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลย น้ำดันลักษณะนี้นะน้ำดันที่แบบแปลกๆเนี่ยผมก็เลยกึงนี่นะ ผมกึงฝาผมกึงเสื้อสูบนะครับผมถึงหายไปนะ ให้มันเรียบนะครับนี่นะ เนี่ยกึงเสร็จก็เอามาลอง ใส่ประกอบเข้าไป ประกอบแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับประกอบแล้วก็สตาร์ทเครื่องเลยนะ แล้วก็มันก็ นี่นะความร้อนจะอยู่เท่านี้เลย ความร้อนจะอยู่ประมาณ60 70 องศาเท่านั้นเองนะครับผม นะความร้อนจะอยู่เท่านี้นะครับตอนที่มันร้อนอยู่เนี่ยเราปิดฝาปุ๊บมันจะขึ้นมาที่100 องศาเลยนะเห็นร้อนมากนะครับอันนี้ก็ เป็นความรู้นะเอามาฝากกันนะที่ pcx150 ชอบเป็นกันเยอะๆนะที่ความร้อนขึ้นนะครับ ร้อนเพราะอะไรแบบนี้นะ น้ำถีบออกอย่างเดียวเลย ถีบออกแต่ว่ามันเหมือนน้ำไม่วนอ่ะน้ำมันไม่ดูดเข้านะครับนี่นะ ก็ปัญหาที่เสื้อสูบ นี่นะผมแก้ปัญหาที่เสื้อสูบ ผมก็กึง ใหม่เลยกึงให้มันเรียบนะครับ กึงหน้านี่ให้มันเรียบ นะ ด้านหน้านะที่มันประกบกับฝาสูบนะครับก็เรียบร้อย ก็หายร้อนหายฮีทแล้วนะ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะ อันนี้เป็น PCX ปี 2020 นะครับนี่นะ PCX ปี 2020 นี่เป็นทรงนี้ครับ อันนี้ก็ทำสำเร็จนะ นี่ถอดอยู่ 4 วันนะครับ อยู่กับผมนี่ 4 วันนะครับผม เป็นงานประกอบเครื่องที่ว่าประกอบง่ายๆแหละนะ จริงๆประกอบ แป๊บเดียวนะ ก็เสร็จแล้ว แต่ทีเนี้ย มันอยู่ 4 วันเพราะว่าอะไรมันไม่ได้นะ ความร้อนมันฮีทขึ้นฮีทลง ความร้อนมันติดความร้อนเนี่ยเกจความร้อนมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวยังไงประมาณนี้ ถ้าใครเป็นปัญหาแบบนี้ลองเอาไปทำตามนะครับ ก็ สรุปสั้นๆ คือถ้าความร้อนมันดันขึ้นเนี่ย ดันขึ้นก็เช็ค2อย่างก็มีเช็คฝา เช็คเสื้อสูบนะ ถ้าดันขึ้นลักษณะนี้นะ คือ ตอนสตาร์ทไม่มีฟองอะไรเลยนะ มันจะ เหมือนไม่มีอะไรรั่วหรอกนะ ทีเนี้ยมันจะพอมันเริ่มร้อนประมาณสัก10 นาทีได้เนี่ย มันจะดูดเข้าดูดออกดูดเข้าดูดออกปุ๊บพับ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 พับแบบนี้นะ แล้วก็ถีบออกเลยแบบนี้นะ เป็นเหมือนน้ำเดือดน้ำต้มนะ แล้วทีนี้เนี่ยเส้นตัวล่างนี่ก็ไม่ร้อนนะ ทีนี้ มันจะแบบ ร้อนมากเลย มันจะ กระเด็นออกไปเรื่อยๆเลย นะครับผมนี่นะ อาการลักษณะประมาณนี้นะ ก็จะมี เสื้อ เนี่ย เสื้อสูบตรงฝาสูบนี่แหละ เสื้อสูบที่ติดกับฝาสูบนะ เนี่ยลองดูนะครับผม นะ จะมีหลายส่วนอยู่นะครับ ลองดู ลองแก้ไขดูนะครับ ว่าของลูกค้าหรือว่าของ พี่ช่างท่านใดเป็นไปเจอปัญหาแบบใดนะ ลองหาดูนะครับผม เรียบร้อยครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วดูกัน เรียบร้อยแล้วนะ ปิ๊งหรือเปล่าโอ้ปิ๊งเลยนะครับผม จะได้เลยทีเดียวปิ๊งเลยปิ๊งเลยเดี๋ยวมาดู โอเคนะเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยวัดรอบเดียวพอสวยงาม ครับ ใช่ครับ ดีกว่าเป็นขยะ มาดูนี่นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามนะครับนี่นะ สวยงามใส ปาดรอบเดียวนะครับ คือกะว่าให้มัน ออกแต่ผิวมันนะ ผิวออกแต่ผิวให้มันเรียบนะ หน้านี้เรียบแน่นอน อันนี้ไปประกบกับ ฝาสูบ ใหม่ๆ หรือฝาสูบที่ทำไปปรับผิวหน้ามาแล้วก็จะเรียบเลยนะ มันก็จะประกบกันแน่นนะครับ ทีนี้ก็จะไม่มีน้ำดันแน่นอนนะครับผม ไม่มีน้ำดันแน่นอนนะ เนี่ยตามสูตรนี้เลยนะ นี่แหละเหลือวิธีสุดท้ายนะที่จะทำอยู่ตอนเนี้ยกับ pcx150 คันนี้นะครับ นี่นะ ก็น่าหวังว่าน่าจะหายนะ สุดท้ายแล้ว เพราะว่า ทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่นะ นี่ก็ กลึงก็กลึงเองนะครับ เนี่ยกลึงปาดหน้าก็กลึงเองนะ เดี๋ยวคราวต่อไปเดี๋ยวผมจะกลึง ฝาสูบให้ดูนะ ฝาสูบคือถ้ามันมีน้ำดันน้ำอะไรที่ฝาสูบเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลึงที่ฝาสูบให้ดูเลยนะ ให้มันเรียบนะ อันนี้เอาเป็นเสื้อสูบไปก่อนนะ เสื้อสูบตามนี้นะ นี่นะ สวยงามนะครับผมนี่นะ ใสๆเลยนะครับ